ความเจริญของประเทศชาติเป็นความเจริญส่วนรวม ซึ่งเกิดจากผลของการกระทำของคนทั้งชาติ ถือได้ว่าทุกคนแบ่งหน้าที่กันทำประโยชน์ให้แก่ชาติ ตามความถนัดและความสามารถ และเกื้อกูลกันและกัน ไม่มีผู้ใดจะอยู่ได้และทำงานให้แก่ประเทศชาติได้โดยลำพังตนเอง พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
บางแสนแสนสุข สามมุกลือนามข้าวหลามน้องมนประชาชนสามัคคีประเพณีวันไหล บางแสนแสนสุข สามมุกลือ
สวัสดี บางแสน
ข้าวหลามน้องมนประชาชนสามัคคีประเพณีวันไหล
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการสวัสดีบางแสนกันเช่นเคยครับสำหรับสัปดาห์นี้เทปนี้อยู่กับผมแม็กกี้ปรัชญาประหยัดครับน้องจูนของเราติดภารกิจครับกับรายการสวัสดีบางแสนที่พาคุณผู้ชมนั้นไปพบกับโครงการดีๆ กิจกรรมต่างๆ ที่มีประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชน ในเขตพื้นที่เทศบาลเมืองแสนสุขครับวันนี้ครับแม็กกี้มาที่เทศบาลเมืองแสนสุขมาพบกับอีกหนึ่งโครงการดีๆ ที่เกี่ยวกับการฝึกอบรมการซ้อมดับเพลิงเบื้องต้นครับจะมีวัตถุประสงค์อย่างไรและมีขั้นตอนอย่างไรไปติดตามรับชมกันครับ
ของประชาชน ทุกคนนั้นมีความหมาย รวมพลังร่วมแรงร่วมใจ ร่วมกันสร้างสรรค์พัฒนา เทศบาลเมืองแสนสุข สุขทุกข์จะคอยเป็นหูเป็นตา สอดส่องดูแลปัญหาแก้ไขเยียวยาปัญหาประชาชนห่วงใยปากท้องพี่น้องประชาชน มีผู้นำเน้นทำความดี
ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้แม็กกี้กำลังยืนอยู่กับท่านปลัดเทศบาลเมืองแสนสุขนะครับเราจะมาคุยรายละเอียดนะครับทั้งหมดของโครงการกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับก็ สวัสดี ท่านผู้มีเกียรติพ่อแม่พี่น้องที่ชมอยู่ทางบ้านนะครับ
ครับผมท่านปลัดครับกับโครงการอบรมนะครับซ้อมดับเพลิงเบื้องต้นนะครับมีวัตถุประสงค์อย่างไรบ้างครับท่านปลัด
ครับสำหรับวัตถุประสงค์ในการฝึกซ้อมดับเพลิงเบื้องต้นของเทศบาลเมืองแสนสุขในวันนี้ เราก็ต้องการให้ประชาชนมีส่วนร่วมนะครับมีความรู้ความเข้าใจในความรู้พื้นฐานของการป้องกันระงับอัคคีภัย เพื่อลดการสูญเสียในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน แล้วก็เป็นกำลังหลัก สำคัญส่วนหนึ่งจะช่วยทางราชการในการระงับ ป้องกันอัคคีภัยครับ
ท่านปลัดครับแล้วถ้าเกิดพูดถึงนะครับหน่วยงานในวันนี้ที่มาร่วมโครงการกับพี่น้องจากชุมชนมีทั้งหมดกี่ชุมชนครับ
ครับก็วันนี้เราเชิญมาทั้งหมด สี่สิบสาม ชุมชนในเขตเทศบาล ครอบคลุมพื้นที่เลยนะครับแล้วก็
ครับผม
เนื่องจากห้องประชุมเรามีพื้นที่จำกัดเราก็เลยเชิญมา ชุมชนละห้าท่านซึ่งจริงๆเนี่ยกรรมการเนี่ยจะมีชุมชนประมาณ แปดเก้า ท่าน
ครับ
ซึ่งก็ จะต้องไปขยายผล ให้ความรู้จากผู้ที่มาร่วมประชุมในวันนี้ก็จะต้องไปเผยแพร่กับสมาชิกในชุมชนแล้วก็กรรมการชุมชนที่ตัวเอง รับผิดชอบ
ครับผม และหน่วยงานที่วันนี้ให้ความร่วมมือนะครับในเรื่องของอุปกรณ์ก็ดีหรือว่าขั้นตอนในการอบรมทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัติมีหน่วยงานไหนบ้างครับ
ครับวันนี้เราก็ เป็นการร่วมมือกันในหน่วยงานภายใน
ครับผม
นะครับส่วนใหญ่เครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยเราจะใช้ของเทศบาลทั้งหมด
อืม
นะครับ แล้วก็ เอาผู้ฝึกอบรมที่มารับฟังวันนี้มารับความรู้พื้นฐานเพราะจริงๆจุดประสงค์ของการฝึกอบรมวันนี้เราต้องการให้ประชาชนเนี่ย ลดอัตราการสูญเสียพอเขาได้รับความรู้ไปเนี่ยเขาสามารถจะรู้วิธีการแจ้งเหตุ
ครับ
รู้ถึงวิธีการระงับ หรือป้องกันอัคคีภัยเบื้องต้นในชีวิตประจำวันในครอบครัวในครัวเรือนของเขา นะครับซึ่ง ผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์เบอร์ที่เราต้องการให้ประชาชนเนี่ยใช้เป็นหลักเลยเวลาแจ้งเหตุเพลิงไหม้คือหนึ่งเก้าเก้า
ครับ
บางคนไม่เข้าใจไปโทรหนึ่งเก้าหนึ่งบางที
<chuckles>
หนึ่งเก้าหนึ่งเป็นเรื่องของเอ่อเหตุเอ่อเหตุเหตุด่วนเหตุร้ายโจรชิงวิ่งราวหรือว่าเป็นพวกโจรภัยแต่ว่าถ้าเกิดเรื่องของอัคคีภัยนะฮะ
ครับ
ต้องแจ้งหนึ่งเก้าเก้านะครับเราจะออกปฏิบัติงานได้อย่างรวดเร็วนะครับสายด่วนเทศบาลหนึ่งหนึ่งสามสองก็ใช้ได้นะครับ
ครับผมและถ้าเกิดพูดในส่วนของงานนะครับดับเพลิงและสาวบรรเทาสาธารณภัยของทางด้านเทศบาลเมืองแสนสุขนะครับเรื่องของอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยเรามีความพร้อมมากแค่ไหนครับ
ครับผมยืนยันครับในสมัยท่านนายกณรงค์ชัยคุณปลื้มเนี่ยนายกเทศมนตรีเมืองแสนสุขหรือนายกตุ้ยที่เราคุ้นเคยกันดีเนี่ยเราได้มีการพัฒนาเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยรุดหน้าไปอย่างทันสมัยแทบจะล้ำหน้ากว่าในอดีตที่ผ่านมาเมื่อ สี่ห้า ปีที่แล้ว เรามีรถห่อน้ำหรือที่เรียกว่ารถบันได
ครับ
ราคาประมาณสามสิบเจ็ดล้าน
อืม
ซึ่งสามารถมีขีดสมรรถนะในการดับเพลิงอาคารสูงได้นะครับแล้วเราก็ได้จัดซื้อรถ เอ จี วี เป็นรถฉีดน้ำแรงดันสูงสามารถดับเพลิงอาคารที่มีความสูงสิบชั้นขึ้นไป ซึ่งท่านสบายใจได้นะครับในอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือปัจจุบันเราซื้อเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่มาอีกนะครับซึ่งสามารถที่จะใช้ดับ เพลิงได้อย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็จัดซื้อ ไดโวหรือที่เราเป็นเครื่องสูบน้ำมาอีกยี่สิบตัว จัดซื้อชุดผจญเพลิง ตอนนี้เรามี ห้า ชุด เราซื้ออีก สาม ชุดนะครับ เป็น แปด ชุด ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เนี่ย เราก็จะระดมซื้อเครื่องไม้เครื่องมือที่จะใช้ในการดับเพลิงนะครับ มีพัดลมสำหรับเป่าควัน นะกรณีที่เมื่อเกิดเหตุนะครับ แล้วก็ซื้อซื้อชุดผจญเพลิงเพิ่ม ส่วนวิทยุสื่อสารหรือเครื่องมือสื่อสารเนี่ย เราก็จะซื้อให้เพียงพอเพื่อใช้ในการติดต่อสื่อสารกับเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงาน ปัจจุบันเนี่ยท่านนายกณรงค์ชัยเนี่ยได้อนุมัติงบประมาณในการจัดซื้อรถตรวจ รถตรวจการนะครับ เป็นรถปิกอัพสองตอนนะครับ ตรวจเหตุกลางคืน เพื่อช่วยเหลือหรือระงับเหตุ หรือว่าดูแล ปัญหาโจรภัย หรือดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน ซึ่งเราจะออกตรวจตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาถึง หกนาฬิกาวันรุ่งขึ้นนะครับ ก็จะช่วยจะช่วยให้ตำรวจ ช่วยลด การสูญเสียในด้านชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนได้ครับ
ครับผมวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านปลัดเทศบาลเมืองแสนสุขนะครับที่ได้มาพูดคุยนะครับเกี่ยวกับโครงการอบรมนะครับฝึกซ้อมดับเพลิงเบื้องต้นตรงนี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ ครับคุณผู้ชมครับและตอนนี้ก็เป็นบรรยายในส่วนของภาคทฤษฎีนะครับก่อนที่จะมีภาคปฏิบัติของโครงการอบรมซ้อมดับเพลิงเบื้องต้นครับ
ทำไมไฟมันไม่ลุกเข้าไปในถังน้ำมัน เพราะอะไรครับทำไมถังถังน้ำมันรถคันนี้ไม่ระเบิด อ่าเนื่องจากว่าในถังน้ำมันนั้นไม่มีออกซิเจน แต่เนื่องจากว่าความร้อนที่เป็นเปลวไฟไม่สามารถมุดเข้าไปอยู่ในถังน้ำมันได้ เนื่องจากว่าในถังน้ำมันไม่มีออกซิเจน ทำให้มันไม่ลุกนะครับ มันก็อยู่แค่ด้านนอกเท่านั้นเององค์ประกอบของไฟประกอบไปด้วย เชื้อเพลิง ออกซิเจน ความร้อน
สวัสดีบางแสน
คุณป้าทำอะไรครับ
ทิ้งขยะไง
อ๋อ แอบทิ้งขยะในที่สาธารณะ ที่นี่ไม่ใช่ที่ทิ้งนะครับ คุณป้า
ถ้าเองไม่บอกข้าไม่บอกใครจะรู้ อย่ามัวแต่พูดมากมาช่วยป้ารัดปากถุงหน่อยเดี๋ยวเทศกิจมาเห็นจะเป็นเรื่องเอาอุ้ย อุ้ยพ่อหนุ่มมาตั้งเมื่อไหร่อ่ะป้าไม่เห็นเลย
ไม่ได้นะครับ คุณป้า ตรงนี้เป็นที่สาธารณะนะครับ ทิ้งขยะไม่ได้นะฮะ คุณป้าต้องเก็บนะครับ
โอ้ย พ่อหนุ่มป้าแก่แล้วให้ป้าทิ้งตรงนี้เถอะ
ไม่ได้หรอกครับ คุณป้า ถ้าไม่งั้นน่ะ ผมต้องจับป้าไปนะครับ ไปเปรียบเทียบปรับ
ใจร้ายจ้ะอ่ะงั้นช่วยป้าหน่อยเก็บหน่อย
น้องช่วยป้าเขาเก็บหน่อย คุณป้าครับ สถานที่สาธารณะเนี่ย เราไม่มีนโยบายทิ้งขยะนะครับ
พี่น้องครับตั้งแต่วันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ทิ้งเจอจับปรับแน่นอน มาช่วยกันทำเมืองแสนสุขของเราให้เป็นเมืองที่น่าอยู่นะครับด้วยการปราศจากการทิ้งขยะในที่หรือทางสาธารณะนะครับ
พวกเราบางสิบหมื่นจะใกล้กันมากขึ้น เทศบาลเมืองแสนสุขกับโครงการใหม่ บางแสน Wi-Fi City อินเทอร์เน็ตไร้สายความเร็วสูง ให้บริการฟรี ติดต่อสื่อสารกันได้ทุกที่ทุกเวลา บางแสน Wi-Fi City บริการใหม่ บริการฟรี บริการดีเพื่อชาวบางแสน
ชาวแสนสุขพร้อมจะสุขแสนไปกับเมืองแสนสุขหรือยัง พบปัญหาหรือต้องการร้องเรียนเพียงกด หนึ่งหนึ่งสามสอง โครงการสายด่วนจากเทศบาลเมืองแสนสุข เรายินดีรับฟังปัญหาและข้อร้องเรียนต่างๆ พร้อมให้บริการสาธารณะ รวดเร็ว ทั่วถึง สายด่วน หนึ่งหนึ่งสามสอง ทุกปัญหาเรามาร่วมกันแก้ เพื่อเมืองแสนสุขของพวกเรา
สวัสดีบางแสน
ครับคุณผู้ชมครับโครงการอบรมนะครับในเรื่องของการดับเพลิงเบื้องต้นนะครับในวันนี้จะต้องมีวิทยากรนะครับผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการดับเพลิงและบรรเทาสาธารณภัยนะครับวันนี้เราได้รับเกียรติจากเขามาพูดคุยกับเรารายละเอียดทั้งหมดด้วยครับสวัสดีครับ แนะนำตัวนิดนึงครับชื่ออะไรครับ
ครับผมกตัญญูอยู่เจริญครับตำแหน่งเจ้าพนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยครับ
ครับผมสังกัดอยู่ที่
สังกัดอยู่เทศบาลเมืองแสนสุขครับ
อ๋อสังกัดอยู่เทศบาลเมืองแสนสุขวันนี้ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติผมเห็นพี่เนี่ยเป็นวิทยากรนะครับหลักเลยในวันนี้นะครับขั้นตอนในการฝึกซ้อมมีอะไรบ้างครับพี่
ครับผมตั้งแต่ในเรื่องของโครงการอบรมฝึกซ้อมการดับเพลิงเบื้องต้นในวันนี้นะครับโดยท่านนายกเทศมนตรีเมืองแสนสุขนะครับท่านณรงค์ชัยคุณปลื้มนะครับได้มีดำรินะครับ
ครับ
ในเรื่องของความปลอดภัยในเรื่องของการป้องกันอัคคีภัยในเขตชุมชนเทศบาลนะครับเนื่องจากว่าในปัจจุบันนี้เทศบาลเมืองแสนสุขของเราเนี่ยได้แบ่งชุมชนออกเป็นทั้งหมด
อืม
สี่สิบสาม ชุมชนจึงทำให้การ ติดตั้งถังเคมีในรูปแบบเก่าๆที่เราติดตั้งอยู่เนี่ยไม่เพียงพอต่อชุมชนที่ที่ที่แบ่งเพิ่มมากขึ้นนะครับวันในวันนี้เองนะครับท่านนายกเลยให้จัดตั้งโครงการนะครับเพื่อที่จะนำชุมชนในเขตชุมชนทั้งหมด
ครับ อืม
สี่สิบสาม ชุมชนเนี่ยโดยในวันนี้โครงการเราได้เขียนทั้งหมดผู้เข้าร่วมโครงการทั้งหมดประมาณสามร้อยท่านนะครับที่เข้าร่วมวันนี้นะครับนำมาฝึกอบรมในเรื่องของการการรับทราบถึงไฟมันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับและในไฟนั้นน่ะเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยประเภทของไฟเนี่ยมันคือมีไฟประเภทอะไรบ้างและวิธีการดับดับแบบไหนนะครับในในวันนี้เราก็ให้ท่านผู้เข้ารับการฝึกอบรมทุกท่านเนี่ยให้ทำการดับไฟโดยการใช้มือเปล่านะครับโดยการใช้เครื่องดับเพลิงแบบเคมีดับเพลิงนะครับและสุดท้ายก็คือในการสาธิตการดับเพลิงขั้นรุนแรงของพนักงานดับเพลิงเทศบาลเมืองแสนสุขครับ
ครับ อืม ครับ ครับผมเรื่องของการฝึกซ้อมแบบนี้จะต้องมีนะครับผู้ที่เชี่ยวชาญในเรื่องด้านนี้อยู่แล้วใช่ไหมครับทุกคนที่เป็นทีมงานนะครับอยู่ในสังกัดที่นี่เลยใช่ไหมครับ
ครับผมทีมดับเพลิงที่ เข้าร่วมฝึกอบรมในวันนี้หรือเข้าร่วมสาธิตในครั้งนี้นะครับได้เป็นพนักงานของเทศบาลเมืองแสนสุขโดยเป็นพนักงานของงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือว่าพนักงานดับเพลิงนะครับแล้วก็ทุกทุกคนนะครับแต่ละท่านได้ผ่านการฝึกอบรมในเรื่องของการดับเพลิงขั้นต้นมาทั้งหมดแล้วโดยตัวผมตัวผมเองเนี่ยได้ผ่านการฝึกอบรมโดยผ่านการฝึกครูฝึกป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับโดยในเทศบาลเมืองแสนสุขนะครับมีครูฝึกนะครับทั้งหมดสองท่านก็จะมีหัวหน้างานป้องกันนะครับโดย คุณพงศารทองละอานะครับหรือว่ารู้จักกันในนามของชื่อพี่ต้อนะครับคือคนในพื้นที่จะรู้จักชื่อเล่นนะครับแล้วก็มีการผ่านการฝึกอบรมในหลักสูตรดับเพลิงขั้นก้าวหน้าสองท่านนะครับก็จะมีคุณสมบูรณ์มีมากแล้วก็คุณพิรพงษ์พรหมเจริญนะครับส่วนตัวผมนั้นได้ก็ผ่านหลักสูตรครูฝึกนะครับก็จะมีสองท่านที่ผ่านหลักสูตรนี้นะครับ
ครับ ครับผมแล้วอย่างนี้นะครับมีอันตรายเกิดขึ้นไหมครับอุบัติเหตุเกิดขึ้นไหมในช่วงของระหว่างฝึกซ้อมแบบนี้ครับ
ในการฝึกนะครับแต่ละครั้งนะครับจะต้องมีคนที่เป็น safe นะครับมี safe เรา safety first ตลอดเวลานะครับสังเกตได้ว่าในการฝึกแต่ละครั้งหรือการนำเข้า
อืม
ให้ชุมชนเข้าไปทำการดับไฟเนี่ยก็จะต้องมีพี่เลี้ยงหรือว่าพนักงานดับเพลิงเข้าคอย safe อยู่ตลอดเวลาครับ
ครับผมก็เรียกว่าความปลอดภัยนะครับในเรื่องของการเตรียมความพร้อมแล้วก็รวมถึงการฝึกเนี่ยเรามีในเรื่องของความปลอดภัยป้องกันไว้อย่างดีอย่างแน่นอนนะครับกิจกรรมแบบนี้ในเรื่องของการฝึกซ้อมนะครับนะครับจำลองสถานการณ์แบบนี้ปีหนึ่งเนี่ยจัดกี่ครั้งครับ
ในลักษณะของชุมชนเราจะจัดปีละหนึ่งครั้งนะครับที่เชิญชุมชนเข้ามาร่วมในทำการทดลองหรือทดสอบในการดับเพลิงนะครับแล้วก็จะมีในเรื่องของการทบทวนพนักงานดับเพลิงด้วยปีละหนึ่งครั้งเช่นเดียวกันนะครับส่วนในปีนี้ก็จะเป็นเดือนหน้านะครับประมาณเดือนกลางเดือนกันยานะครับจะฝึกซ้อมพนักงานดับเพลิงอีกครั้งหนึ่งครับ
อ๋อนะครับเอาล่ะครับเดี๋ยวช่วงสุดท้ายนี้นะครับอยากจะให้พี่นะครับได้พูดอะไรกับแฟนรายการสวัสดีบางแสนรวมถึงทุกคนด้วยที่รับชมอยู่ตอนนี้ในเรื่องนะครับของการไฟไหม้การป้องกันครับ
ครับในเรื่องของการป้องกันไฟไหม้นะครับก็คือจริงๆอยากจะฝากไว้นะครับเรื่องการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับส่วนใหญ่แล้วอัคคีภัยที่เกิดขึ้นในสถานะปัจจุบันหรือใน ชั่วปัจจุบันนี้นะครับก็คือจะเกิดจากการใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าคือไฟฟ้าลัดวงไฟฟ้าลัดวงจรเป็นส่วนใหญ่เลยนะครับประมาณสัก
ครับ
แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเพราะฉะนั้นท่านที่ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับถ้าไม่ใช้แล้วให้ปิดให้ถอดปลั๊กให้สับคัทเอาท์ลงให้เรียบร้อยครับเพื่อป้องกันเหตุที่ไม่พึงประสงค์ที่จะเกิดขึ้นครับ
ครับผมและถ้าเกิดว่าเกิดเหตุเพลิงไหม้นะครับยากต่อการที่จะควบคุมสถานการณ์ของพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่เทศบาลเมืองแสนสุขต้องทำอย่างไรครับ
ครับผมตอนนี้นะครับท่านนายกเทศมนตรีเมืองแสนสุขนะครับโดยท่านณรงค์ชัยคุณปลื้มนะครับได้ตั้งสายด่วนครับหนึ่งหนึ่งสามสองนะครับเป็นสายที่ร้องเรียนหรือว่าเป็นสายที่สามารถแจ้งเหตุเพลิงไหม้ได้นะครับแต่ว่าสายแจ้งเหตุเพลิงไหม้จริงๆแล้วก็จะเป็นหนึ่งเก้าเก้านะครับหนึ่งเก้าเก้าเท่านั้นนะครับ
ครับผม ครับผมเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมจะต้องจำให้ดีนะครับหนึ่งเก้าเก้าหรือหนึ่งหนึ่งสามสองโดยตรงที่เทศบาลเมืองแสนสุขเลยนะครับวันนี้ขอบคุณด้วยวิทยากรคนเก่งของเราที่ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในวันนี้ครับขอบคุณครับ ครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่เรานะครับรับชมในส่วนของการบรรยายนะครับภาคทฤษฎีตอนนี้นะครับด้านหลังของแม็กกี้เป็นในส่วนของภาคปฏิบัตินะครับมีการเตรียมความพร้อมของเจ้าหน้าที่เรื่องของสาธิตในการป้องกันดับเพลิงเบื้องต้นครับ
คนนั้นมีความหมาย รวมพลังร่วมแรงร่วมใจ
ถ้าแก๊สตั้งอยู่แบบนี้ มันรั่ว
ร่วมกันสร้างสรรค์พัฒนา
เรามองไม่เห็นถูกไหมครับแต่ถ้าเรานอนถังหรือถังล้น
เทศบาลเมืองแสนสุข สุขทุกข์จะคอยเป็นหูเป็นตา
เห็นไหมครับ น้ำที่อยู่ก้นถังแก๊สมันก็จะไหลออกมาจากสู่ปาก
สอดส่องดูแลปัญหาแก้ไขเยียวยาปัญหาประชาชนห่วงใยปากท้องพี่น้องประชาชน
ปากวาล์วนะครับ แล้วมันก็จะแยกออกมาสู่ด้านด้านหน้านะครับ โดยที่ อย่างที่บอกไปแล้วครับว่าก๊าซ แอล พีจีนั้นมีอุณหภูมิติดลบถึงยี่สิบองศานะครับเนื่องจากว่า
มีผู้นำเน้นทำความดีมีวิสัยทัศน์ซื่อสัตย์ซื่อตรง
มัน อยู่ด้านในถังมันเย็น พอเทออกมาด้านนอก ก๊าซ แอล พี จี มันมาปะทะกับชั้นบรรยากาศที่อยู่ด้านนอก
เอาปรัชญาชี้นำทำงานสร้างมาตรฐานสารความมั่นคง
จนทำให้มันเกิดเป็นไอขาวๆหรือเกล็ดน้ำแข็งเกิดขึ้น
ปฏิภาณผ่านความตั้งใจเคียงข้างรับใช้พี่น้องประชาชน เทศบาลแสนสุขยุคใหม่ใส่ใจรับใช้พี่น้องประชาช
อ่า ใช้น้ำไปเองครับ ใช้น้ำไปนิดเดียวเองเท่านั้น
นแสนสุข
นะครับ หลักการนี้คือใช้น้ำ
สามมุก ลือนาม
ไปตัด ระหว่างความร้อนกับเชื้อเพลิงนะครับใครอยากลองไหมครับเผื่อที่
ข้าวหลามน้องมวลประชาชนสามัคคีประเพณีบางแสนแสนสุข
เกิดเหตุอะไรมากแล้วเราทำได้ มีอาสาสมัครไหมครับ
สามมุกลือนาม ข้าวหลามน้องมวลประชาชนสามัคคีประเพณีบางแสนแสนสุข
ตอบแล้วครับอาส่งมือให้พี่กรณ์ก่อนหน่อยครับ
สามมุกลือนาม
อ่าเรียบร้อยครับ
ข้าวหลาม
ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงนี้นะครับเราไปชมข่าวสารความเคลื่อนไหวนะครับในท้องถิ่นของเรากันดีกว่าครับ
สวัสดีบางแสน
พวกเราบางสิบหมื่นจะใกล้กันมากขึ้น เทศบาลเมืองแสนสุขกับโครงการใหม่ บางแสน Wi-Fi City อินเทอร์เน็ตไร้สายความเร็วสูง ให้บริการฟรี ติดต่อสื่อสารกันได้ทุกที่ทุกเวลา บางแสน Wi-Fi City บริการใหม่ บริการฟรี บริการดีเพื่อชาวบางแสน
ชาวแสนสุขพร้อมจะสุขแสนไปกับเมืองแสนสุขหรือยัง พบปัญหาหรือต้องการร้องเรียนเพียงกด หนึ่งหนึ่งสามสอง โครงการสายด่วนจากเทศบาลเมืองแสนสุข เรายินดีรับฟังปัญหาและข้อร้องเรียนต่างๆ พร้อมให้บริการสาธารณะ รวดเร็ว ทั่วถึง สายด่วน หนึ่งหนึ่งสามสอง ทุกปัญหาเรามาร่วมกันแก้ เพื่อเมืองแสนสุขของพวกเรา
สวัสดีบางแสน
ที่ห้องประชุมชั้น สี่ อาคารเทศบาลเมืองแสนสุข ได้มีโอกาสต้อนรับคณะประชุมการกำกับการดำเนินกิจกรรม และการจัดทำแผนหลักการป้องกันการกัดเซาะชายฝั่ง โดยมีนายปริญญานุตาลัย ประธานคณะการทำงานเป็นประธานในการประชุมครั้งนี้ ร่วมกับหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง สืบเนื่องจากในปัจจุบันนั้นพื้นที่ชายฝั่งทะเลของภาคตะวันออกหลายจังหวัด รวมถึงเขตเทศบาลเมืองแสนสุข ต้องประสบกับปัญหาการกัดเซาะของน้ำทะเล ทำให้เกิดความเสียหายทั้งสภาพแวดล้อมและเศรษฐกิจ ดังนั้นกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่เป็นหน่วยงานหลักในการปฏิบัติงาน จึงมอบหมายให้กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ดำเนินการเรื่องการสร้างองค์ความรู้แก่ประชาชน ชุมชน รวมถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในบริเวณชายฝั่ง ทั้งนี้พื้นที่หมู่ สิบสี่ ชุมชนหาดวอนของเทศบาลเมืองแสนสุขนั้น ต้องประสบกับปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งจนถึงขั้นวิกฤต คือมีอัตราการกัดเซาะมากกว่า ห้า เมตรต่อปี ดังนั้นทางเทศบาลเมืองแสนสุขจึงได้ประสานกับกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง เพื่อขอสนับสนุนงบประมาณในการออกแบบ และศึกษาการแก้ปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งในพื้นที่ดังกล่าวต่อไป
ที่บริเวณด้านหลังร้านอาหารเปียกมันทะเล เทศบาลเมืองแสนสุข ได้จัดกิจกรรมอนุรักษ์พันธุ์ป่าชายเลน ในโครงการปลูกป่า แปดร้อย ล้านกล้า แปดสิบ พรรษามหาราชินี พลิกฟื้นผืนป่าด้วยพระบารมี ซึ่งเทศบาลเมืองแสนสุข ได้จัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง มาตลอด ห้า ปีที่ผ่านมา ในพื้นที่ป่าชายเลนเขตเทศบาลเมืองแสนสุข รวมกว่า หนึ่งหมื่นเก้าพัน ต้น ดังนั้นในปีนี้เทศบาลเมืองแสนสุข จึงร่วมกับหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชน รวมถึงสถานศึกษาต่างๆ ในเขตเทศบาลเมืองแสนสุข จึงพร้อมใจกันปลูกป่าชายเลนในพื้นที่ โดยมีเป้าหมายในการปลูกป่าชายเลน ด้วยพันไม้กงกลางกว่า แปดพัน ต้น เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวโรกาส เฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษามหาราชินี และ หกสิบ พรรษา ของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร และสนองตามพระราชดำริ ตามโครงการปลูกป่า แปดร้อย ล้านกล้า แปดสิบ พรรษามหาราชินี และตามโครงการพลิกฟื้นผืนป่าด้วยพระบารมี โดยงานในครั้งนี้ได้รับเกียรติจากนายพงศักดิ์ปรีชาวิทย์รองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีเป็นประธานในการเปิดงานในครั้งนี้ทั้งนี้ภายในงานเทศบาลเมืองแสนสุขได้เตรียมกล้าไม้ของต้นโกงกางที่เป็นพันไม้สำคัญของระบบนิเวศป่าชายเลนกว่า แปดพัน ต้นมาให้กับประชาชนในชุมชนหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนรวมถึงน้องๆนิสิตจากมหาวิทยาลัยบูรพาได้ร่วมกันปลูกด้วย
ที่ห้องประชุมชั้น สี่ เทศบาลเมืองแสนสุข ได้มีการประชุมสภาเทศบาลเมืองแสนสุข สมัยประชุมสามัญสมัยที่ สาม ครั้งที่ สอง โดยมีทั้งคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล เข้าประชุมกันอย่างพร้อมเพรียง โดยการประชุมในวันนี้ หนึ่งในโครงการที่นายณรงค์ชัยคุณปลื้ม นายกเทศมนตรีเมืองแสนสุข ได้เสนอต่อสมาชิกสภาเทศบาลเมืองแสนสุข คือขออนุมัติงบประมาณจากสภาเทศบาลเมืองแสนสุข ในการเตรียมติดตั้งกล้องวงจรปิดในเขตพื้นที่เทศบาลเมืองแสนสุข โดยได้เสนอญัตติในโครงการดังกล่าว ให้กับทางสภาเทศบาลเมืองแสนสุขเห็นชอบ ทั้งนี้ตามมติคณะสภาเทศบาลเมืองแสนสุขได้ยกมือเห็นชอบเป็นเอกฉันท์อนุมัติให้ดำเนินการได้ โครงการดังกล่าวทางเทศบาลเมืองแสนสุขได้ร่วมมือกับสถานีตำรวจภูธรเมืองแสนสุขในการวิเคราะห์จุดเสี่ยงที่อันตราย โดยในเบื้องต้นจะทำการติดตั้งในบริเวณทางแยกต่างๆกว่า ยี่สิบ จุด เพื่อส่งเสริมความปลอดภัยให้กับผู้ที่ใช้รถใช้ถนน โดยจะดำเนินการติดตามลำดับจุดที่เสี่ยงมากที่สุด ก่อนจะทยอยติดให้ครบทั้ง ยี่สิบ จุด ซึ่งกล้องวงจรปิดที่จะติดตั้งเพิ่มนี้ จะเชื่อมโยงกับที่มีอยู่แล้วตลอดชายหาดบางแสน ที่ติดตั้งเพื่อดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของนักท่องเที่ยว โดยทางเทศบาลเมืองแสนสุข ได้จัดตั้งงบประมาณหลายล้านบาท เพื่อใช้ในการติดตั้งกล้องวงจรปิดนี้ทุกปี โดยในอนาคต เทศบาลเมืองแสนสุขจะเร่งดำเนินติดตั้งกล้องครอบคลุมทั่วทุกพื้นที่จุดเสี่ยงในเมืองบางแสน เพื่อหวังเป็นการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรม ในพื้นที่เทศบาลเมืองแสนสุขอีกด้วย ที่ห้องประชุมชั้น สี่ อาคารเทศบาลเมืองแสนสุข ได้จัดประชุมหัวหน้าส่วนราชการ โดยมีนายณรงค์ชัยคุณปลื้ม นายกเทศมนตรีเมืองแสนสุขเป็นประธานในการประชุม โดยมีหัวหน้าส่วนราชการเข้าประชุมกันอย่างพร้อมเพรียง ซึ่งเนื้อหาการประชุมเป็นในส่วนของการเร่งรัดติดตามการดำเนินการแก้ไขปัญหาต่างๆ ที่เกิดขึ้นภายในเขตเทศบาลเมืองแสนสุข ที่ชาวบ้านได้ทำการร้องขอมา พร้อมกับกำชับให้หัวหน้าส่วนราชการเร่งดำเนินการโครงการต่างๆ ที่กำลังดำเนินการให้อยู่แล้ว ให้เสร็จตามกำหนดเวลา เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน ทั้งนี้ทางเทศบาลเมืองแสนสุขได้เตรียมเร่งประชาสัมพันธ์ให้เตรียมการเปิดปิดการให้บริการของลานอเนกประสงค์แหลมแท่น โดยเทศบาลเมืองแสนสุขดำเนินการกำหนดการเปิดปิดเวลาของลานอเนกประสงค์แหลมแท่น เพื่อป้องกันปัญหาการใช้ลานอเนกประสงค์แหลมแท่นผิดวัตถุประสงค์ โดยทางเทศบาลเมืองแสนสุขได้กำหนดให้วันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดีจะกำหนดปิดลานอเนกประสงค์แหลมแท่นตั้งแต่เวลาเที่ยงคืนถึงตีห้า ส่วนในวันศุกร์ถึงวันอาทิตย์จะปิดตั้งแต่เวลาตีหนึ่งถึงตีห้า โดยจะเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายนนี้
ครับคุณผู้ชมครับและอยู่ในช่วงท้ายของรายการสวัสดีบางแสนแล้วนะครับและอย่าลืมนะครับทุกครั้งที่เกิดเหตุเพลิงไหม้ถ้าเกิดคุณผู้ชมนั้นไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้โทรแจ้งเลยนะครับหนึ่งเก้าเก้าครับผมและในช่วงสุดท้ายรายการสวัสดีบางแสนของเราแบบนี้อย่าลืมนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่มีเรื่องอยากจะร้องเรียนมีเรื่องอยากจะแนะนำนะครับเกี่ยวกับปัญหาต่างๆสามารถส่ง เอส เอ็ม เอส ผ่านรายการสวัสดีบางแสนของเราได้ครับโดยพิมพ์ ที บี แล้วก็ตามด้วยข้อความที่อยากจะร้องเรียนอยากจะแนะนำส่งมาที่ สี่สองสอง หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ ครับรวมถึงสายด่วนของเราด้วยครับหนึ่งหนึ่งสามสองอ๋อแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางด้วยนะครับนั่นก็คือสามารถกรอกข้อความครับทางด้านหลังของหนังสือพิมพ์แสนสุขนิวแล้วก็ส่งมาที่เทศบาลเมืองแสนสุขของเราครับสำหรับวันนี้รายการสวัสดีบางแสนหมดเวลาแล้วกลับมาพบกันใหม่เทปหน้าอาทิตย์หน้านะครับผมแม็กกี้ปัชญาประหยัดสวัสดีครับ
บางแสนแสนสุข สามมุกลือนามข้าวหลามน้องมนประชาชนสามัคคีประเพณีวันไหล บางแสนแสนสุข สามมุกลือนามข้าวหลามน้องมนประชาชนสามัคคีประเพณีวันไหล